สวัสดีครับ พบผมเหมือนเดิมครับช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับ
คู่นี้ชิงสี่พันนะครับ
อ่าเหลี่ยมนี้นะครับผมเหลี่ยมไปล่างครับฟรีครับ
สิบสามหรือสิบสองสิบสองแต้มกับพ่อนะครับ
พี เอ ร้อยเอ็ดครับ
มันเบอร์ไงแล้วมันล็อกกันโดน
หลายอยู่ครับคนหลายอยู่ครับเขามาเลยครับตอนนี้ครับ พี เอ ร้อยเอ็ดครับต่อสองหนึ่งครับต่อหมู่เต๋ากับเจ้าโจยโสธรนะครับผมเอร้อยเอ็ดครับ มาแล้วครับพีเอครับ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์
เกมสิบสองแต้มนะครับ
เกมสิบสองแต้มไม่มีเดียว พีเอตัดไปโอ้ยสายหมูเต๋าแป๊กแต้มแรกมาแล้วครับ
ได้แต้ม ไม่ล้ำนะครับเสิร์ฟไม่ล้ำเส้นสองนะครับ
เอาแล้วครับ
เหยียบได้นะครับ <coughs> ห้ามล้ำ
เอาแล้วครับ
มานะครับ กีฬาพร้อมหนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับพี่ว่าไง ต่อถึงสองหนึ่งครับวันนี้นะครับ หนึ่ง
เอได้แต้ม
เอาแล้วครับฟาวครับพี่เอครับ เอาแล้วครับยังไม่ยังไม่เหนื่อยนะครับพี่เอได้สองแต้มนะครับตอนนี้ครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
สองต่อศูนย์แล้วครับ
สองศูนย์
พี่เอตัดไปตัดไปทางหมูเต๋าโอ้
ได้แต้ม
สามศูนย์โอ้โห
หน่วย ขอกระดาษปากกา
ส้มหล่นเลยครับสามศูนย์ยังไม่ทันได้ทำอะไรแล้วครับพี่เอครับ เสิร์ฟกินอย่างเดียวครับ เอาแล้วครับ โจยโสถอดเสื้อแขนยาวแล้วครับตอนนี้ครับ
นักกีฬาพร้อม
มาในนามรองเท้าเขียวครับตอนนี้
สามศูนย์
สามศูนย์ครับ ว่าไงครับ พี่เอตัดเข้ากลางอีกเจ้าโจเปิดลูกนี้เตะแน่นอนครับโจ ฮับ โอ้โห
ลูกดี
ลูกดีลงเส้นพอดีครับลูกนี้เกือบออกครับ เอาแล้วครับสกอร์อยู่ที่ศูนย์ต่อสามครับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมาแล้วครับ เกมใหญ่ๆครับ
นักกีฬาพร้อม ศูนย์ สาม
ศูนย์ต่อสามครับ เต๋าตัดอู้ลูกนี้ครับ
ลูกดี
เสิร์ฟไม่รับเลยครับลูกนี้นะครับพี่เอถึงกับต้องหลงครับ อืม ไล่มาแล้วครับหนึ่งต่อสามแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับออกลูกเสิร์ฟแล้วครับเต๋าลาดกระบังนะครับฉายาเดิมนะครับ หลอกกินพม่าแถวลาดกระบังครับ
นักกีฬาพร้อม
ตอนนี้มาเป็นนายสิบทหารอยู่ที่พลหกอยู่ร้อยเอ็ดครับ
หนึ่ง สาม
เอาแล้วครับ สกอร์อยู่สามต่อหนึ่งตันแม็กนรกโอ้ยติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โจยโสธรโอ้โหเป็นแต้มครับ
โจยโสได้แต้ม
ได้แต้มครับฝากร้อยแชร์ครับสิบหกท่านครับ พี่ต่อสองหนึ่งครับ ต่อโจยโสและ พี่หมูเต๋าครับ
นักกีฬาพร้อมครับ สองสาม
สองต่อสาม โอ้โหนิดเดียวครับเสิร์ฟดีมากๆ
ลูกออก
เสิร์ฟดีมากๆครับพี่เอ่อหมูเต๋าครับแต่ลูกมันเบียดเส้นออกนิดเดียวครับ
สามสอง
สามต่อสองครับพี่ยังเป็นไฟนำอยู่ครับโจเปิด หมูเต๋ายก
สวด
โจยะโอ้
เอเล่ได้แต้ม
มันไม่ใช่ท่าเตะน้องมันไม่ใช่ท่าเตะ
โจยะโสแป๊กครับ เอาแล้วครับพี่เอกขึ้นแล้วครับตอนนี้นะครับสกอร์
มันมาแมนท่าเตะน้อง
กีฬาพร้อมครับ
สี่ต่อสองแล้วครับ
สี่สอง
เย่ร้อยเอ็ดโอ้หยอดลูกนี้โอ้ นี่แหละครับ
ได้แต้ม
ไม่ยอมไม่ง่ายแล้วพี่เอร้อยเอ็ดครับ
แบบนี้มันก็ตายกี่บอบินบอ
ห้าต่อสองครับเสิร์ฟดีมากๆครับ
ห้า
ตัดเข้าไปเมื่อกี้นะ
สอง
สมกับเป็นเบอร์หนึ่งร้อยเอ็ดจริงๆครับเอาเห็นไหมล่ะครับพลิกเน็ตอีกแล้วครับพัดหัวเน็ตครับ
ได้แต้ม
เบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งเลยกับบอบินบอแล้วเนาะ
โอ้โห ถ้าเบอร์หนึ่งร้อยเอ็ดบอลเป็นเบาต้องไม้รังไก่ซะแล้วนะครับไม่มีใครกล้าอยากชิมนะครับ
หก สอง
ผมไม่กล้าจะกับพี่เอครับตอนนี้
เอร้อยพี่เอร้อยเอ็ดบอกว่าจะอยากจัดนะครับบอกว่าบินเบา ตอนนี้เข้าสองหนึ่งเลยครับ
พี่เอสู้ๆ พี่เอสู้ๆครับ อันกรรมการครับบ่มีน้ำให้ฟังละขวดบ่ครับ
สอง หก
สองต่อหกครับ สี่ช่วงตัว มาแล้วครับพี่ ลากเข้าไป บอกว่าอาชีพตะกร้อนี่คือ
เป็นส่งเอาน้ำให้นักกีฬาด้วยนะครับ
ได้กินได้อยู่ครับ ใสๆอยู่แล้วครับ
เอาง่ายๆว่าเตะตะกร้อเด็กงัวสามตัวครับ
เจ้าตัวบอกนะครับ
ใช่ไป
เตะตะกร้อได้วัวสามตัวครับ
หก
เอาหนีเรื่องจริงเลย
สอง
ได้ยิน
ครับผมเห็นยักเตะตะกร้อสู่งัวครับ
ได้ยินข่าวมาครับบอบินบอบอกว่าเตะตะกร้อได้วัวสามตัวครับแสนเอ็ดนะครับ โจโอ
ได้
้
โอ้ยไอ้เบาเหรียญน้องก็เตะได้กู
แต้ม
เตะได้กูว่าวะ ไอ้อภัยไอ้โรอะไรบอกยังผิดพลาดไปนี่
ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยหรือเปล่าครับเจ้าโจยโสธรครับเตะแบ็คไปสองลูกแล้วครับ
เจ็ด สอง
เจ็ดต่อสองแล้วครับไปแล้วครับ หมูเต๋าโอ้ ตามยกเข้ามาโจ โอ้โหเตะของเบาๆครับนัด
ฝั่งนี้สองฝั่งนี้หนึ่ง
อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ครับสิบเก้าท่านนะครับ สุดยอดจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อมครับ สอง เจ็ด
สองต่อเจ็ดครับ ก็ถือว่ายังสู้กันได้นะครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีมากครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟสุดมากเลยครับเจ้าเต๋าครับลูกนี้ นะครับเสิร์ฟปันยอดหน้าขวาครับ
นี่มัน
ลงวงกลมเลยครับเมื่อกี้นะโอ้โห
สาม
มันเกิดมาก
ใครๆก็รับยากนะครับ
เจ็ด
คนเดียวนะครับ เออพีเอหนึ่งพีเอสองว่าไงเอร้อยเอ็ด
เป็นทรง
ซันแบ็กนรกครับ
เสียนั่นตัวนี้เสียร่องแคมแบบอันงูงูอันมุดมุดไปตัวนี้เนมหัวไฟนี่
อืม อืม นี่แหละครับใครยังไม่เห็นตัวจริงเสียงจริงนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงครับ
นักกีฬาพร้อมครับ
ระยะนี่รีหมดไปบูพวดพวดไม่ว่ารอดทิ้งเสีย
เจ็ด ต่อสาม
ช่วงนี้เจ้าตัวเองก็ยังไม่ค่อยได้ไม่ได้ซ้อมครับมีรายการที่ไหนก็
เสียเป็นทรง
ไม่ค่อยได้ไปครับเพราะว่าเลี้ยงวัวครับ เออเลี้ยงวัวนะครับ พี่เอนะครับ
ไอ้ตีข่อยบ่ตายหมดหรอก
นักกีฬาพร้อม
สวัสดีครับพี่ที่วาวันพลทองครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่นะครับ
สามต่อเจ็ด
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วพี่
ลูกออก
ไอ้ใกล้ตีกันตายบ่
โอ้โหมาแล้วครับพี่ทิวาครับพี่ชายอีกหนึ่งคนครับมาดูพี่เอนะครับ
ใกล้ตีกันตายบ่
นักกีฬาพร้อมครับ
ใกล้มึงตีใกล้กูตาย
เจ็ดต่อสาม
เอาใกล้ตีไปตีใกล้หลาน
เจ็ดต่อสามหมู่เต๋าว่าไง ยกขึ้นโจโอ้โหขายาวจริงๆครับ
เฮ็ดเพื่ออายุน้องลูกแบบนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสามสิบสองท่านชมครับ นะครับเอร้อยเอ็ดนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ต่อสองหนึ่งครับวันนี้
สามต่อเจ็ด
ฝั่งทางนู้นก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ตัดมาพี่เอซ้ายแน่นครับ รากเข้าไปว่าไง ไอ้หัวโอ้ติดโยเป็นแต้มหรือเปล่าโจยโสห่างนิดนึงแก้ไข
เป็นทรง
ไม่ข้ามนะครับ โอ้ย
นักกีฬาพร้อมครับ เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับฝากไลค์แชร์ด้วยครับสี่ทับสิบทับชมนะครับจะเป็นกำลังใจให้แอดมินมากๆนะครับ โจยโสเอ้าก็ทืบยัดตัวพี่เอเลยครับ แต่ก็เริ่มล็อกกันแล้วครับตอนนี้นะครับ สองฝั่งทางนู้นนะครับเต๋าลาดกระบังนะครับ อดีตในอดีตครับ
นักกีฬาพร้อม
โจยโสเด็กหนุ่มสิบเจ็ด สิบแปดครับพลังสดของ
สาม
ยโสธร
ต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ด
ลูกออก
ทุกออกครับพรุ่งนี้นะครับ อย่างพี่เอไม่ต้องกลัวครับแกไม่หนีอยู่แล้วครับเล่นแต่เวทใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ
เจ็ดต่อสาม
คนคนนี้ครับ ไม่มีกลัวไม่มีหนีครับ บอกว่าเตะตะกร้อได้อัวสามตัว ว่าไงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่มีเงินจ่ายเขาเลยจูงง่วง เงินไม่ใหญ่ จูงง่วงมาแต่พุ่นเลยบ่
ฝากสึกฝากไลค์แชร์นะครับผมสี่สิบแปดท่านชมนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ฮะ
โอ้
สามต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ดว่าไง นี่แหละครับเต่าและกระบังโอ้โหลูกออกครับนิดเดียวครับ
ลูกออก
คู่นี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
ใครแพ้ชนะผมว่ามีแก้แน่นอนครับ
เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับมวยใหญ่ตีช่วงดึกครับ โจยโส นี่นะครับเป็นไหมแล้วครับ
ลูกดี
ระเบิดลงแน่นอนครับเริ่มเข้าฝักแล้วครับตอนนี้
สามต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ดครับว่าไงครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอร้อยเอ็ดคำหรือไม่นี่แหละครับคำนรกมาแล้วครับตบมือครับกองเชียร์ครับแฟนคลับนะครับ เอฟ ซี ครับ ตามพี่เอมาดูที่สนามบ้านโรงเรียนของเราครับวันนี้นะครับ
นักกีฬาพร้อม เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับพี่เอว่าไงนะครับตัดไปเอ้าโอ้ยดูลูกเสิร์ฟครับ
ก็ดี
ท่านผู้ชมต้องตบมือให้นะครับ นี่แหละครับ
นักกีฬาพร้อม
ผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาเยอะครับไม่กลัวครับต่อไปเลยนะครับ
แปด ต่อสาม
แปดต่อสามโจเปิด พี่หมูยกมา ระเบิดลงแน่นอนครับ วันนี้เจ้าโจเตะไม่ค่อยแม่นครับ
นักกีฬาพร้อมครับ สามต่อแปด
สามต่อแปดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับห้าสิบสามท่านชมครับ
ลูกออก
เอาละครับ
นักกีฬาพร้อม
ล็อกกันอยู่นะครับตอนนี้
แปดต่อสาม
แปดต่อสามครับ พี่เดียวนะครับวันนี้นะครับโปรโมเตอร์ของเราขึ้นเป็นกรรมการเองเลยครับโจยโสโอ้โหซันแบ็คครับ
ข้อดี
เวทใหญ่ๆนะครับ เวทแน่นๆครับคู่นี้นะครับ ถือว่าพี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับกล้าต่อสองหนึ่งนะครับโจเต๋านะครับ คือบอกว่าทีมงานร้อยเอ็ดฝั่งทางนู้นน่าจะมีข้อผิดพลาดนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ในเรื่อง
สามต่อแปด
สภาพสภาพร่างกายพี่เอบอกว่าทีมงานร้อยเอ็ดผมผมรับเองครับสองหนึ่งเลยครับ หนึ่งครับพี่เอสอง ไอ้
เปลี่ยนทรง
กระทืบนะครับ โอ้โห
นักกีฬาพร้อม แปดต่อสาม
แปดต่อสาม ตัดอู้หยอดลูกนี้ ทักเลยครับหมูเต๋าโอ้โห
ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟดีจริงๆครับพี่เอครับสมกับเป็นเบอร์หนึ่งของร้อยเอ็ดจริงๆครับ
นักกีฬาพร้อม เก้าต่อสาม
เก้าต่อสามครับออกเต็มแน่นอนครับพี่เอครับ บอกว่าถ้าไม่ออกเต็มเนี่ย เดินทางมาไกลถ้าเดินทางมาไกลถ้าไม่ออกเต็มไม่ได้ ค่าค้ำมันพี่เอกบอก
ได้แต้ม
โอ้โห
นักกีฬาพร้อม สิบต่อสาม
สิบต่อสามครับหลังจากนั้นยังไม่ยืดหรือเปล่าโจเปิด ระเบิดลงไหมโจฮับโอ้โห โจขึ้นเตะสองขาเหมือนไก่ครับ
นักกีฬาพร้อม สามต่อสิบ
สามต่อสี่ฝากไลค์แชร์นะครับเอสเอท่านชมโอ้ยเสิร์ฟลูกนี้
ลูกออก
เย่ลงแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ลูกมันแรงครับมันออกครับ
นักกีฬาพร้อม สิบ ต่อสาม
สุดจริงๆครับสุดทั้งคู่แล้วครับคู่นี้นะครับปล่อยออกครับเจ้าโจ เอาแล้วครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
เกมแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสองต่อหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจ็ดสิบเก้าท่านชมครับ สำหรับ เอ ซี เอ ร้อยเอ็ดนะครับ เกมนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนชมขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับแอดมินนะครับ แอดมินรีชาร์ปช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดนะครับ ติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับ ทั้งทางช่อง YouTube นะครับชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดนะครับ รักทุกคนครับ
เอ
รักทุกคนเก้าสิบสองท่านชมครับ
การ รับลงมาเปรียบไกลนะตรงนี้ว่าเปรียบอยู่ข้างหน้า
กดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
นักกีฬาพร้อม สามต่อสิบ
สามต่อสิบว่าไงหมูเต๋า เอาแล้วกระบังตัดมาโอ้โหเสิร์ฟแรงมากครับ เหมือนเสิร์ฟแปรเลยเสิร์ฟแปรมันเสิร์ฟฟรีเลย แต่พี่เอก็ลากไปกระทืบได้ดีครับตรงนี้ทืบหยอดครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อสาม
เจ้าตัวเองขนาดไม่ได้ซ้อมนะครับ เลี้ยงแต่โคครับเอาแล้วครับเปิดหนึ่งเจ้าโจลากเล่นเองเลยตึ๊บโอ้โห นี่นะครับเริ่มออกเต็มแล้วครับเจ้าโจ เริ่มล็อกแล้วครับ เอาให้อยู่ครับ
นักกีฬาพร้อม
ร้อยท่านชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สามต่อสิบ
สามต่อสิบว่าไง โอ้ยหยอดมาพี่เอหลังเท้า แปะขึ้นกระทืบนี่นะครับ กระทืบดีมากๆครับ นั่นครับ ทางนู้นก็ไม่ใช่ธรรมดาครับเสิร์ฟดีมากๆครับดีกีไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
สิบ ต่อสาม
สวัสดีคุณแหลมสาธรด้วยนะครับผมเมืองสวงชัดเจนครับแจ้งเข้ามาเลยนะครับผมสามารถ พิมพ์พูดคุยกับ แอดมินได้นะครับ แอดมินก็จะตอบทุกคำถามที่สามารถตอบได้นะครับ
นักกีฬาพร้อม
ถ้ากดไลค์กดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอย่างมากนะครับ
สาม ต่อสิบ
อุ้ย จะเล่นวัดหัวเน็ตเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เอาละครับ
นักกีฬาพร้อม สิบต่อสาม
สิบต่อสามพี่ว่าไง เอายังไม่ยอมครับ ระเบิด ครับ
เปลี่ยนส่ง
ดูสิครับโจเริ่มเต็มฝักแล้วครับตอนนี้ แต่ก่อนเริ่มแต่ก่อนใหม่ๆนะครับผมหลุดไปเยอะครับ ตอนนี้เริ่มยืดแล้วนะครับ
นักกีฬาพร้อม
เข้าเต็มฝักเลยครับตอนนี้นะครับ
สามต่อสิบ
สามต่อสิบใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้ง ตัดมาโอ้ยลูกออกนิดเดียวครับ
ลูกออก
ออกสองเมตรข้าวสารครับ ภาษาบ้านเขาออกสองเมตรข้าวสารครับ
สิบต่อสาม
สิบต่อสามว่าไงพี่เอโยงหลังไปโจเปิดหนึ่ง พี่หมูเต๋ายกขึ้นระเบิด ทับ
แปด นักเก็บบอลนี่เป็นนักเก็บ
อะ จมเฟี้ยงมานี่พอดี มาตรงหูนี่เลยโจเต๋
นักกีฬาพร้อม สามต่อสิบ
สามต่อสิบว่าไงครับ แอดมินก็ต้องตามตะกร้อช่วยกับนักกีฬา ครบเครื่องแล้วครับเอร้อยเอ็ดหัว กระทืบปาด ซันแบ็ก ขำฟาด
นิมิตกินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวตัดสินเกมนี้ก็จบแล้วล่ะ เปรียบไกล สิบต่อสาม
สิบต่อสามว่าไง เออว่าไงครับ หมูเต๋ายกกันมาฮึบเอา
ได้แต้ม
โจเตะพลาดนะครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
สิบเอ็ดต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสามนี่ร้อยเอ็ด ตัดไปขวาหมูเต๋าหนึ่งหมูเต๋าสอง ฮึบ
เป็นทรง
ดูสิครับเกมเตะเจ้าโจ เกมสิบสองไม่มีดิวนะครับ
นักกีฬาพร้อม
สิบเอ็ดก็ไม่เกมก็มีนะครับต้อง
สามต่อสิบเอ็ด
ท่านผู้ชมต้องต้องต้องติดตามนะครับ ไอ้ก็ มันเป็นไปได้ครับครูโชค นั่นไงโอ้ แต้มหรือเปล่า โอ้เจ้าโจ
ลูกออก
ทำออกเองครับเจ้าโจจะเป็นแต้มอยู่แล้วครับเมื่อกี้นะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อสาม
สิบเอ็ดต่อสาม โปรโมเตอร์เราไก่ก็เปรียบนะครับ โอ้ยังตามมาได้ โอ้โหเกมครับ
เกม ผลการแข่งขันเอร้อยเอ็ด ชนะจ่าเต๋า
ฝากไลค์แชร์นะครับ
สิบสองต่อสาม
อยากเขาไม่ได้ไปเลยครับวันนี้ครับเจ้าเจสูงยางสามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับกำลังใจแอดมินได้นะครับ
แต้ม
ครับผมสวัสดีเจ้าเจด้วย
มีเหลี่ยมเตะกันอีกไหมครับ
สิบสาม สิบสิบสองต่อสามแต้มครับ พี่เอชนะหมู่เต๋าและโจยโสธรไปนะครับ
การต้น